เพื่อนสุขภาพ สวัสดีค่ะ จากการสำรวจพบว่ามีผู้ป่วยถึงร้อยละเจ็ดสิบห้าที่ไม่รู้จักชื่อยาและสรรพคุณของยาที่ตนเองใช้อยู่ ซึ่งเหตุนี้อาจจะส่งผลอันตรายมากกว่าที่คุณคิดค่ะ
การที่เราจำชื่อไม่ได้ก็อาจจะทำให้เกิดการหยิบยาผิดได้ค่ะ บางอย่างก็คือแผงคล้ายกัน สีเม็ดคล้ายกัน แต่อาจจะเป็นยาคนละชนิด สรรพคุณที่ใช้คนละอย่าง ยาบางตัวเนี่ยผู้ป่วยรายหนึ่งทานได้ แต่บางรายทานไม่ได้เนื่องจากอาจจะเกิดอาการข้างเคียงนะคะ การที่จะทำให้เรารู้จักยาที่เราทานอยู่ ก็มองที่ฉลากยาค่ะ ควรประกอบด้วย ห้า รายละเอียดสำคัญค่ะ ผู้ป่วยควรบันทึกชื่อยาทุกตัวค่ะ โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคเรื้อรังต้องพกติดตัวเสมอ เมื่อมีกรณีฉุกเฉินจะช่วยให้การรักษาได้ทันท่วงทีค่ะ
อย่างน้อยการรู้จักชื่อยาที่ตนเองทานเป็นประจำ ก็จะช่วยให้คุณปลอดภัยจากการใช้ยาได้นะคะ สนับสนุนโดยองค์การเภสัชกรรม